แมวเหมียว แมวเหมียวหลวงปู่มา ทักทายแมวเหมียวค่ำไปหน่อยไหมลูก ค่ำหรือไหม <laughs> ไม่ค่ำหรอกมืดเลยแหละเนาะ มืดเลยมืดเลยดูแมวเหมียวสิ แมวเหมียวยังไม่หลับกันเนาะมืดแล้วไม่หลับกันแล้ว <laughs> หลวงปู่มาดูของเหมียวกันเนาะ อ่า ทำงานเยอะไปไม่ได้ ไม่ถ่ายมาถ่ายไม่ทันมืดไปก่อนเนาะ อ่ะน้องเทา เทาเล็ก อ่าน้องช่อปากกาเพชรดำน้อย บุญสม สีสีลูกสี่ส้มขาวเล็ก ส้มอ่อน ทองอ่อน ทองเล็ก ส้มขาวใหญ่ ส้มขาวใหญ่ข้างในใครไหนกัน อันนี้สีสีอะไรสีลูกสี่ที่พูดหรือยังพูดแล้วเนาะ <laughs> พูดไปแล้ว พูดซ้ำอีก อันนี้ใคร นี่บุญบุญชัย บุญชัยอยู่ในบ้านแล้วนะ อยู่ข้างนอกไม่ได้บุญสมอยู่นี่นี่ สมอยู่ข้างนอก บุญชัยอยู่ข้างในนะจ้องมองกันแล้วจ้องมองกันแล้วถ้าอยู่ข้างนอกนี่กัดกันเลยนี่ เอาปุยฝ้ายน้องปุยฝ้าย ปุยฝ้ายเข้าห้องน้ำเหรอ ปุยฝ้ายเข้าห้องน้ำ ปุยฝ้ายกับ น้ำเพชร น้ำเพชรอยู่ตรงไหน เพชรอยู่ตรงนี้ น้ำเพชรกินอาหารอยู่ <laughs> น้ำเพชรกินอาหารอยู่เนาะ ครับ กินเยอะๆลูกกินเยอะๆเนาะผมไม่กวนละกินเยอะๆเลยเนอะ นะไหมพูดอยู่แม่ๆเลยคู่กันแล้ว คู่กันแล้วบุญชัยกับบุญสมอยู่ข้างนอก บุญชัยอยู่ข้างใน สมอยู่ข้างนอกอืม คู่กันทำไม ห้ามคู่กันถ้าปล่อยออกมาไม่ได้เลยนะเนี่ย ปล่อยไม่ได้เลยนะ กัดกันเราไม่ยอมปล่อยด้วย ใครห้ามก็ไม่ได้ไม่ยอมฟังเดี๋ยวต้องไล่ไปก็ลูกไปต่อไปลูกไปเร็ว ผมไปอยู่ตรงนู้นไป ไม่กวนกันนะลูกไปเร็วถอยถอยถอย ไปเร็วถอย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 ไปอยู่ห้ามกวนกัน ไปไปอยู่คนละด้านเลย อ่าใครอยู่วันนี้โชคทวีทรัพย์ โชคทวีทรัพย์ก็หนีนวรัตน์ จ้องมองหาที่ละ หาที่หลบภัยแล้ว คือข้างบนนั่นแหละขึ้นบนเลยชึบเอออยู่บนนั้นลูก อยู่บนนั้นเลยเนอะ นวรัตน์เขากวน ที่วันนี้นวรัตน์อ้วนนวรัตน์ขึ้นไม่ทันนะ นวรัตน์ขึ้นไม่ได้แล้วอ้วนนะ อ่านี่น้องอะไรลูก ดำเล็กหางกวัก เล็กหางกวักตรงนี้นะ เล็กหางกวักนี่ใครล่ะนี่หนึ่งอนง หนึ่งอนงมืดแล้วผมมาถ่ายตอนมืดๆนี่แหละ จินตลากินอาหารอยู่แล้วเหรอ จินตลากินอาหารอยู่ ด้านนี้น้อง ชวนฝันเล็กชวนฝันใหญ่ แม่สามสีนวลกับน้องชวนฝันแล้วเนาะ อันนี้แม่อะไรแม่หนวดแม่ดำหนวด แม่นามดวดกับลูกทั้งสี่ ลูกทั้งสี่ทำไมอยู่นี่สาม อยู่นี่สามไหนอีกหนึ่งลูก แอบอยู่นั่นเหรอ อืม แอบอยู่ตรงนี้ทำไมลูก เออแม่เป็นไรอ้อนยังเลยไม่รู้ แม่อ้อน ลูกอ้อนแม่แม่อ้อนลูกแม่อ้อนหลวงปู่ ไม่ต้องอ้อนลูกไม่ต้องอ้อนอยู่ในนั้นลูกนะปลอดภัยลูก อยู่ข้างนอกไม่ปลอดภัยนะเออไม่ต้องอ้อนนะ เออ เดี๋ยวรอทำหมันก่อนเข้ามาปล่อยไปเดินวิ่งเล่นข้างนอกเลย ตอนนี้ยังไม่ได้ทำหมันเนาะดูข้างในก่อนลูก อยู่ในก่อนนะอยู่ข้างในก่อนนะอืม อยู่ข้างในก่อนนะลูกนะสบายนะลูกนะเออ อันนี้น้องดำอะไรลูกดำแว่น ดำแว่นก็ รักษากระเพาะปัสสาวะ เพาะปัสสาวะอักเสบรักษาอยู่เนาะ อ่า หานอนเขานอนแล้วลูกหลับเลยเนอะ หลับอยู่ในนั้นสบายเลยลูกนะ ไม่มีใครมากวนไม่มีใครมาไล่หรอกเนาะอยู่นั้นสบายลูก เดี๋ยวรอทำหมันก่อน ทำหมันแล้วปัวปล่อยให้วิ่งเล่นได้เลยเนาะ ทีนี้ยังไม่ได้ทำหมันหรอกออกมาลำบากแล้วอืม เด็กน้อยเด็กน้อยเล่นกันนี้อยู่ตรงนี้นะลูกเนอะ ทีนี้ปลอดภัยแล้วงูไม่มากินงูไม่มากวนเนาะ แม่ แม่หนวด <laughs> นี่นะครับ ทางบ้านนี้น้องเทาขาวเทา ขาวเทากับดำสนิท <laughs> ขาวเทาดำสนิทอยู่นี่เนาะ อยู่ในนี้กินข้าวกินน้ำพักผ่อนน้องเด้อ เฮ้ยใครนี่ นวรัตน์ นวรัตน์ นวรัตน์กับจินตลา ใครเดินนะอีกใครอยู่ตรงนั้นอีกอ มาเดินเล่นกันนะลูกเหรอ เล่นเนาะ อ่าก็ ขออนุโมทนากับทุกท่านนะหลวงปู่ วันนี้ถ่ายอ่าถ่ายคลิป ค่ำไป มืดไปนะ <laughs> มืดไปให้ดูบรรยากาศยามค่ำคืนบ้างเนาะ ยามค่ำคืนคืนนี้พรุ่งนี้วันพระ นี่วันพระ วันนี้ให้ดูบรรยากาศยามค่ำคืน <laughs> ก็มีแสงสว่าง ดูแสงสว่างแห่งโซลาร์เซลล์ นี่โซลาร์เซลล์ทั้งหมดนะ โซลาร์เซลล์ทั้งนั้นเลย พอไฟฟ้า ไฟฟ้าทางโน้นมีสองหลอด หนึ่งสองทางโน้น ว่าโซลาร์เซลล์เขาอยู่แค่ประมาณครึ่งคืนก็ดับหมดแล้ว ที่เหลือก็ใช้ไฟฟ้า ไฟฟ้าก็ต้องเสียค่าไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ก็ ซื้อครั้งหนึ่งก็ใช้ได้ตลอดจนกว่าเขาจะหมดอายุ ข้างบนนู้นก็มีอีกแสงหนึ่งนู่นคือแสงพระจันทร์ <laughs> แสงพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวจะไม่วันพระใหญ่นะเป็นวันพระเล็กพวกนี้ วันพระแปดค่ำอ่าครับ ก็ขออนุโมทนากับทุกคนทุกท่านเนาะพรุ่งนี้หลวงปู่ก็มีภารกิจไปคือ ไปร่วมงาน สรงน้ำพระธาตุวัดบ้านแป้น อ่าก็จะได้ดูคลิปตอนเช้านิดนึง <laughs> ดูคลิปตอนเช้านิดนึง คืนนี้ก็คืนนี้ก็ดูดูคลิปเนี้ยคืนคืนนี้นะพรุ่งนี้ก็ดูคลิปตอนเช้านิดนึงแล้วก็กลับมาอีกครั้งก็ตอนบ่าย ถ้ามีงานทั้งถึงถึงกลางคืนด้วยแหละแต่ผมปู่ผมไม่ได้อยู่ถึงกลางคืนนะ ช่วงบ่ายๆเย็นๆก็กลับมาขอพรุ่งนี้รอ ติดตามชมคลิปอื่นๆเนาะ แล้วหลังหลังจากนั้นก็อีกวันหนึ่งวันที่ยี่สิบแปด ที่จริงว่าจะเดินทางพรุ่งนี้แต่ว่ามันค่ำไปนั่นแหละคงมาทำไม่ทัน ก็เดินทางวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดเดี๋ยวดูเวลาทีว่าจะเดินเวลาไหนเนาะ เดินออกไป จาริกแสวงบุญ จาริกแสวงธรรม ยี่สิบแปดพรุ่งนี้ยี่สิบเจ็ด ครับ เอาเหมียวเหมียวพักผ่อนนอนหลับกันแล้วเลยปู่ขอยุติคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ ค่ำแล้ว <laughs> หนาวเย็น หนาวเย็นมีแสงสว่างจาก ท้องฟ้าดวงพระจันทร์เครื่องเสี้ยวกับแสงไฟสว่างจากโซลาร์เซลล์ตรงนี้ครับ เมียก็หาที่นอนกันแล้วเนอะ วันที่หลวงปู่ไม่อยู่เขาเขาก็อยู่กันได้นะไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงอะไรนะเพราะอยู่ในนี้ มีอาหารกินมี เอ่อ เรารอบขอบชิดไม่มีใครเข้ามากวนได้หรอกครับ ก็จะห่วงกับเขาในกลุ่มเขานี่แหละ ต้องขังไว้กลุ่มขังไว้ เหมียวหนึ่ง <laughs> โดยเฉพาะบุญบุญส่งกับบุญบุญชัย นอกนั้นไม่มีอะไรละดูแล้วไม่มีไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็แม่แม่ที่อยู่ในกรงก็อยู่ในนั้นอยู่แล้วไม่เป็นไรเนาะ ครับก็ขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลายจงอำนวยพรให้ทุกท่านพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจปรารถนาที่ใดขอได้ทุกความมุ่งมั่นปรารถนา ทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ สาธุอายุวัณโณสุขังพลัง